ก่อนประนมก้มศิระกราบพระบาท พระบรมราชชนนีพันปีหลวง น้อมสำนึกรำลึกคุณอบอุ่นทรวง ไทยทั้งปวงขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหารและพนักงาน บริษัทกรุงเทพโทรทัศน์และวิทยุจำกัด และบริษัทสารดีจำกัด
ช่อง เจ็ด เอช ดี บริษัทกันตนากรุ๊ปจำกัดมหาชน บริษัทสารดีจำกัด เสนอ รายการเรื่องจริง Night Life นำเสนอโดยน้ำดื่ม Regency เครื่องปรับอากาศ Carrier Copper สิบเอ็ด สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกันเช่นเคยแบบนี้ทุกคืนวันเสาร์สี่ทุ่มครึ่งกับรายการเรื่องจริง Night Life ครับ นี่คือรายการ Variety ก่อนนอนที่จะสร้างความสุข มอบความบันเทิงในยามค่ำคืน และสำหรับคืนนี้นะ ต้องบอกนะครับว่าแฟนคลับก็ดีและแม่แม่ก็ดี บอกเลยนะครับว่าห้ามพลาดเด็ดขาด ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญพบกับโตโต้ธนเดชครับ
ช่วยหันมามองฉันหน่อย ช่วยรักคนคนนี้หน่อย เธอรู้ไหมว่าฉันคอย ได้แต่แอบมองเธอ ไม่มีครั้งไหนที่ฉันต้องล้อมละลายไปในความรักมากมายทุกครั้งนี้ คนคนนี้ อยากให้เธอรับรู้เหลือเกิน หากเธอมองฉัน ได้ยินเสียงฉัน ก็คงรู้ตัวว่าเธอถูกรัก เก็บอาการไม่ไหว หัวใจมันร่ำร้อง ยิ่งมองหัวใจยิ่งสั่น เธอคือคนนั้นคือคนที่ฉันเฝ้ารอ ชีวิตนี้ที่เหลืออยู่ จะขอทำทุกๆทาง ให้ฉันได้เดินเคียงข้าง กับเธอตลอดไป ไม่มีครั้งไหน ที่ฉัน ต้องล้อมละลายไปในความรักมากมายเท่าครั้งนี้ คนคนนี้ อยากให้เธอรับรู้เหลือเกิน หากเธอมองฉัน ได้ยินเสียงของฉัน ก็คงรู้ตัวว่าเธอถูกรักเก็บอาการไม่ไหว หัวใจมันร่ำร้องยิ่งมองหัวใจยิ่งสั่น เธอคือคนนั้นเธอคือคนที่ฉัน เฝ้ารอ
โอ้โหโตโต้
ขอบคุณครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ สุดยอดมากๆเพลงเมื่อกี้ชื่อว่าคนที่ฉันเฝ้ารอ
ขอบคุณมากครับ ใช่ครับ
เพลงนี้เขาหมายถึงอะไร และมีความหมายกับโต้มากขนาดไหน
โอ้ต้องบอกว่าเป็นเพลงที่มีความหมายกับโตมาก เพราะว่าเป็นเพลงแรกในชีวิตเลย ที่แบบ มันมันมีคุณค่ากับเรามากจริงๆและที่สำคัญไปกว่านั้นที่มันมีคุณค่ามาก เพราะว่าป้าหนึ่งจักรวาลต้องขอเรียกว่าป้าเพราะแกให้เรียกป้าเนาะแกเป็นคนแต่งเพลงนี้เอาไว้ครับ ตั้งแต่สมัยเป็นสิบปีที่แล้วแล้วแต่งให้พี่ตุ๊กติ๊กภรรยาแก
อ๋อตกลงอ๋อเพลงที่เป็นเพลงแห่งความรัก
เป็นเพลงแห่งความรักเลยครับ ความหมายคือแบบเราเราต้องการใครสักคนหนึ่งและคนนี้แหละคือคนที่ฉันเฝ้ารออะไร
แล้วทำไมเขาถึงมอบเพลงนี้ให้กับโต้
คือเขาบอกมาว่าคือมีศิลปินชื่อดังเลยเคยมาขอซื้อเพลงนี้ด้วย เพื่อจะเป็นเพลงของตัวเองแต่ว่า แกไม่ขายให้แกรู้สึกว่าแกก็รอใครสักคนหนึ่งเหมือนกันที่จะมาถ่ายทอดเพลงนี้อะไรเงี้ยแล้วพอมาเจอโต้อะไรเงี้ยแล้วแกได้ฟังเสียงโต้แล้วได้ได้เห็นบุคลิกของเราเห็นการสื่อสารของเราอะไรเงี้ยรู้สึกว่าคนนี้แหละที่จะสามารถถ่ายทอดเพลงคนที่ฉันเฝ้ารออย่างที่เขาตั้งใจได้อะไรเงี้ย
พี่หนึ่งก็เลยเอาเพลงนี้ยื่นให้โต้แล้วก็บอกว่าสองแสน
ใช่ครับ <laughs> สงสัยต้องตามไปจ่ายย้อนหลัง
ไม่ได้ไม่ได้ คุณผู้ชมครับโตโต้เป็นทั้งนักร้องนักแสดงแถมยังเป็นพระเอกลิเกที่ดังมากด้วยแต่อย่าให้หน้าตาสุดหล่อเกาหลีแบบนี้นะคิดว่าเขาไม่ใช่บอกได้เลยนะครับว่าเขาคือน้องเล็กของครอบครัวลิเกเอาเป็นว่าเราไปนั่งคุยกันต่อดีกว่าครับ
ได้เลยครับ
คุณผู้ชมครับโตโต้ธนเดชชื่อนี้ได้แจ้งเกิดจากเวทีประกวดร้องเพลงลูกกรุงมาเมื่อประมาณถ้าจำไม่ผิดสามปีที่แล้วแต่ถ้าย้อนกลับไปก่อนหน้านี้จะบอกว่ากว่าที่จะสำเร็จได้ขนาดนี้ น้องชายผมคนนี้เป็นคนที่พยายามและไม่ปฏิเสธโอกาสมาโดยตลอดจริงหรือเปล่า
จริงมากครับ คือต้องบอกงี้ก่อนว่าผมเองเนี่ยเป็นคนที่ไม่ชอบการแข่งขันเลย โดยเฉพาะแบบการร้องเพลงอะไรเงี้ย
อืม
คือต้องบอกว่าเราเป็นคนร้องเพลงโอเคในใน feel ของเราแหละ แต่ว่าถ้าในการสายการแข่งขันเลยเนี่ยมันยังมีแบบ
อืม
detail อีกเยอะมาก ก็เลยไม่ได้ชอบการแข่งขันขนาดนั้น แต่เป็นคนที่ไม่เคยปฏิเสธโอกาสเลยในที่นี้เนี่ยหมายถึงว่า เอ่อถ้ามีคนติดต่อผมมาเนี่ยให้ให้ไปไปลองออดิชั่นไป cast หรืออะไรก็ตาม
อืม
ผมไปหมด เพราะว่ารู้สึกว่าในเมื่อโอกาสมันมาถึงมือเราแล้วเนี่ยเราจะชอบหรือไม่ชอบเอาไว้ทีหลัง
อืม
เพราะว่าโอกาสแบบนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นได้กับทุกคน ในเมื่อมันมาหาเราแล้วเนี่ยเราจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จนั่นคืออีกเรื่องหนึ่ง แต่ว่าอย่างน้อยถ้าเราได้เริ่มทำเนี่ยโอกาสมันไม่ใช่ศูนย์ละ
อืม
อาจจะอาจจะชนะก็ได้ หรืออาจจะแพ้แต่เราสามารถไปต่อยอดอื่น ๆก็ได้
พี่ถามในสมัยก่อนตอนที่ลงประกวดเอาเป็นเปอร์เซ็นต์ชนะกี่เปอร์เซ็นต์แพ้กี่เปอร์เซ็นต์
ครับ ถ้าเทียบกับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ โต้แพ้ประมาณแปดสิบ
จริงเหรอ
จริงครับ
แล้วก็ยังกลับบ้านนอนได้สบายๆ
สบายเลย โชคดีของผมคือที่บ้านก็ไม่ได้คาดหวังเหมือนกัน
อืม
คือแบบมี mindset ที่คล้ายๆกันว่าแบบเราไม่ได้ไม่ได้หวังที่จะไปปุ๊บเราต้องชนะเท่านั้นเราไปด้วยความสุขของเราดีกว่าเราเชื่อว่าไม่คณะกรรมการก็ต้องคนดูแหละ
อืม อืม
เขาต้องเห็นอะไรสักอย่างในตัวเราบ้างแหละ ไม่จำเป็นจะต้องชัยชนะ
อืม
ไปก็ไปคนเดียวด้วยบางทีแบบพอบ่อยๆก็ไปคนเดียวไปแค่ไปออดิชั่นคนเดียว ไปแข่งคนเดียว เสร็จกลับบ้านแค่นั้นเอง
อืม นี่ดูไว้เป็นต้นแบบคุณผู้ชมครับถ้าคุณมีความฝันแบบน้องชายผมคนนี้คุณผู้ชมครับโตโต้เป็นเด็กคนหนึ่งที่มีความสามารถมากต้องบอกว่าพร้อมรับกับทุกโอกาสที่เข้ามานะตอนนี้มีทั้งผลงานเพลง
ครับ
ผลงานการแสดงนี่ทำให้มีคนรักน้องผมคนนี้มากยิ่งขึ้นล่าสุดแฟนคลับ เปเป็นหลักล้านเลยเหรอหลักล้านเลยนะ
ครับ
จริงป่ะ
จริงครับจริง เอาจริงนะมันมันคือที่สุดของชีวิตนะตอนนี้เหมือนกันครับ เพราะว่าผมไม่เคยแบบไม่เคยคิดเคยฝันว่าเราจะมีแบบนี้ได้อะไรเงี้ยเพราะว่าเอาจริงแค่หลักหมื่นหลักแสนมันมันมากสำหรับเราแล้วอะไรเงี้ย
อืม อืม
แต่ว่าอันเนี้ยคือเราก็มองอีกอย่างหนึ่งว่ามันมันคงจะเป็นสิ่งที่เขาต้องการให้คนที่เขารักสักคนหนึ่งอะไรเงี้ยเขามันเป็นเหมือนน้ำใจของเขาแหละ
อืม
แล้วเราก็ซาบซึ้งมากๆกับสิ่งนี้
ปกตินะคุณผู้ชมครับไม่ใช่งานวันเกิดหรือโอกาสพิเศษเช่นไปร้องเพลงเล่นลิเกเนี่ยเราจะได้พวงมาลัยเงินแบบนี้หรือเปล่า
ครับ ได้ตลอดครับ ต้องบอกว่าได้ตลอด อย่างต่ำๆคืนหนึ่งไม่ต่ำกว่า ห้าถึงหกหมื่นขึ้นไปครับ
โอ้โห
ในในทุกงานอีเวนต์อะไรเงี้ยครับ
อืมเริ่มมีแฟนคลับจริงจัง
ครับ
ช่วงอายุเท่าไหร่
ช่วงอายุประมาณ ยี่สิบสาม ครับ
คือคือตอนนั้นไปอยู่ดีแบบว่าจากไม่มีเลยมันโผล่ปรึ๊ดขึ้นมาเลยหรือว่าค่อยๆมีไปเรื่อยๆอืม
ค่อยๆไต่มาเรื่อยๆแต่ว่าถือว่ามันพลิกจากจากก่อนหน้าเหมือนกัน เพราะว่าโต้เป็นพระเอกลิเกที่ไม่ได้มีแม่ยกเลย เพราะคนนอกมองมานะว่าลิเกทุกคนจะต้องมีแม่ยกหมด
ใช่
ไม่เสมอไปไม่ใช่แค่โต้นะครับ ก็ยังมีอีกหลายๆคนที่เขาก็ไม่ได้มีคน support อะไรเงี้ย คือโต้ไม่ได้มีแม่ยกไม่ได้มีแฟนคลับ
อืม
เมื่อก่อนที่โต้ได้นะก็คือจะได้มาจากแม่ยกของพี่ชายที่แบบแบ่งมาให้เราอะไรเงี้ยที่เขาเผื่อมาให้เราด้วย
อ่ะสำหรับคนที่ไม่รู้พี่ชายแล้วคือพระเอกลิเกเหมือนกันเขาก็จะมีแม่ยกของเขาแล้วพอพอเราเริ่มมาเล่นสงสารน้องอ่ะ
ถูกต้องครับ ใช่ ให้น้องด้วย
อ่ะแบบเอาพี่ได้พี่ชายได้แล้วอ่ะโตไปหน่อยนึง
ครับ ใช่
สมัยก่อนคำว่าหน่อยนึงนี่ขนาดไหน
ก็แบบสองสามพันอะไรเงี้ยไม่ได้เยอะไม่ได้เยอะ แต่ว่าพอหลังจากที่เราแบบมาแข่งลูกกรุงแล้วเรามีแฟนคลับนี่แหละครับโอ้โหมันเริ่มเปลี่ยนเรื่อยๆ ออกงานอีเวนต์แรกจากที่คนไม่มีแฟนคลับตามเลย
อืม
มาเป็นแบบสิบสิบคนอย่างเงี้ยเราก็ใจชื้นแล้วอะอันนี้เราไม่ได้โฟกัสเรื่องเงินรางวัลด้วยนะตอนนั้นเนี่ยเราแค่แบบโหจากเวลาเราออกงานอะไม่มีใครกรี๊ดไม่มีใครเชียร์เลยแบบ
อืม
ร้องเพลงแบบหน้าแห้งๆให้มันจบๆไปอะไรเงี้ยแต่อันนี้คือแบบเราทำอะไรก็กรี๊ด
เออ
เราพูดอะไรก็กรี๊ดเรารู้สึกว่าอ๋อมันเป็นความรู้สึกแบบนี้เนี่ยที่เราเห็นศิลปินเขาเขารู้สึกอะไรอย่างเงี้ยอืมแล้วมัน
อืม ตอนนั้นเริ่มอายุเท่าไหร่
ช่วงยี่สิบสามนั่นแหละครับ
อ๋อตอนนั้นเลยใช่ไหม
ใช่ตอนนั้นเลย
แฟนคลับของเราอายุโดยเฉลี่ยเท่าไหร่
ครับ เอ่อประมาณห้าสิบถึงแปดสิบ feel feel นั้นเลย แก่กว่าแม่ผมอีก
จริงเหรอ จริงเหรอ
จริง จริงครับจริงต้องบอกว่าด้วยที่แฟนคลับของผมเป็นกลุ่มนี้มันเนื่องมาจากว่าเพลงลูกกรุงอะครับมันมันเป็น
อืม
target ของเขาอยู่แล้วที่เขาชอบฟัง
อืมอืมอืม
แล้วเขาก็เลยมาถูกชะตาเราอะไรเงี้ยเหมือนรักเหมือนลูกเหมือนหลานเขาก็ตามตลอดและที่ทำให้โต้รู้สึกว่าเราเราใจฟูมากเลยเนี่ยตรงที่ว่าหลายๆคนเลยที่เขาบอกว่าเขาป่วยด้วยร่างกายแบบว่าไม่ไม่ค่อยแข็งแรงแบบรักษายังไงก็ไม่ค่อยดีขึ้นแต่เริ่มมาเห็นเราจากรายการเริ่มมาฟังเพลงเราเยอะขึ้นเริ่มมาตามเราตามงานกลายเป็นว่าพอสุขภาพจิตเขาดีขึ้นทำให้สุขภาพร่างกายเขาก็แข็งแรงขึ้นด้วยบางคนแบบลูกเขาหลานเขามาขอบคุณเราแบบขอบคุณมากเลยนะที่ทำให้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 แม่เขาให้ยายเขาดีขึ้นเราก็เลยรู้สึกใจชื้นจังเลยที่
อืม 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 เนาะ
เราไม่ได้มีความสุขแค่คนเดียวเราสามารถมอบความสุขให้กับคนอื่นได้ด้วยเหมือนกัน
พี่ถามได้มันมีประมาณกี่คนน่ะห้าสิบถึงแปดสิบเนี่ย
เอาแฟนคลับของผมทั้งหมดที่มีมันก็หลักประมาณแบบว่าถ้าในกลุ่มบ้านนะครับก็มันสี่ห้าร้อยและส่วนใหญ่อะ
โอ้โห
อายุแบบประมาณนี้ทั้งนั้นเลยโดยเฉลี่ยนะครับคือแบบน้อยน้อยสุดของของแฟนคลับบ้านผมว่ามันแบบว่าสามสิบปลายๆแล้วอะ
ชาติที่แล้วทำบุญมาด้วยอะไรเนี่ยทำทำให้ผู้ใหญ่เขาเอ็นดูเราขนาดเนี้ยเคยคิดไหม
ครับ เคยคิดเหมือนกันว่าว่าทำไมผู้ใหญ่เขาถึงเอ็นดูเราอะไรเงี้ยคืออันเนี้ยคือจากปากของพวกเขาเองด้วยแหละเขาก็บอกว่าเขาเอ็นดูเราด้วยด้วยวิธีคิดทัศนคติของเราแล้วก็กิริยามารยาทของเราในการที่จะแบบไม่ใช่แค่อยู่บนเวทีแต่หมายถึงว่า
อืม อืม
ทุกวิธีการปฏิบัติตัวกับทุกคนของเราอะไรเงี้ยเขาเห็นว่าเราแบบน่ารักอะไรเงี้ยเขาก็เลยเมตตาครับ
อืม อ้าวถ้าอย่างนั้นถ้าคุณรักแฟนคลับขนาดนี้ผมมีกล้องหนึ่ง
ครับ
สองสามสี่อยากจะบอกอะไรกับแม่แม่แฟนคลับที่ดูเราอยู่ตอนนี้ในค่ำคืนนี้กับเรื่องจริงในไลฟ์เชิญเลยครับต่อ
ก็อย่างแรกที่อยากจะบอกแบบแฟนๆทุกคนโต้อยากขอบคุณก่อนเลย ก็ทุกครั้งที่มีโอกาสได้พูดเนี่ยจะพูดเสมอว่าที่โต้เดินมาถึงตรงนี้ได้เนี่ยเป็นเพราะทุกคนด้วยไม่ใช่แค่ครอบครัวหรือตัวแค่ตัวโต้คนเดียวอะไรเงี้ยขอบคุณมากๆจริงๆเพราะว่าโต้เข้าใจว่าคนเราการที่จะรักใครสักคนหนึ่งเนี่ยมันมันไม่ใช่เรื่องง่ายยิ่งการที่รักแล้วทุ่มเทให้ทุกอย่างขนาดนี้คือมันยากมากๆและโต้ดีใจที่ ในวันหนึ่งเราได้มาเจอกันเราได้มามอบความสุขให้กันและกันแล้วก็สิ่งที่โต้อยากจะบอกเลยคือโต้อยากให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็อยู่ติดตามกันต่อไปเรื่อยๆแบบนี้นานๆแล้วโต้ก็สัญญาว่าจะพัฒนาตัวเองต่อไปในทุกๆด้านถือว่าเป็นสิ่งตอบแทนที่ให้ทุกคนได้รับไปนะครับขอบคุณทุกคนจริงๆครับ
แม่เข้าใจแล้วทำไมมีคนรักเยอะขนาดนี้ <laughs> คุณผู้ชมครับความสนุกความน่ารักของโต้เนี่ยยังไม่หมดแค่นี้นะช่วงหน้าผมขออนุญาตเพิ่มความพิเศษเข้าไปอีกนิดนึงเพราะโต้เนี่ยพาพี่ชายพี่ต้อมใช่ไหม
ใช่ครับ
พี่ต้อมมาพูดคุยด้วยรับรองว่าคุณไม่เคยเห็นโมเมนต์แบบนี้ที่ไหนมาก่อนแน่นอนสักครู่เดียวที่เรื่องจริง Night Life ครับ เรื่องจริง Night Life